อายายนะอายายนะอายายนะไม่ทันไม่ทัน โอ้แม่กลับมาบ้านแล้ว อะไรนะ เอ็กซ์ โอ อีกทีดิ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ แม่กลับมาบ้านแล้วแม่กลับบ้านแล้วจุ๊บจุ๊บโอ้รีบจุ๊บเลยอืมอืมอืมคิดถึงไหมคิดถึงไหม โอ้ เอ็กซ์ โอ เอ็กซ์ โอ โอ้ยายขามเป็นยังไงบ้างยายขาม อ่า แม่ไปทำงานโอ้ค้างด้วย ค้างด้วยเหรอ โอ้ เอ็กซ์ โอ อ๋อแม่มาอยู่ให้อ้อนจงวันเนอะ ฮะ แม่ไปทำงานมาครับหาตังค์ซื้อหนมนะให้โคขามนะรู้เปล่า หาตังค์ซื้อหนมให้โคขาม อยู่กับนายแยมใช่ไหม อยู่กับยายอยู่กับนายแยมเหรอให้หนมเยอะป่ะฮะ ให้หนมเยอะเปล่า อืม ไหนจุ๊บกันยังจุ๊บกันแล้วยังจุ๊บกันแล้วยังอืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมอ่าพักพักพักเหนื่อยกันพักเหนื่อยกันพักเหนื่อยกันอืม พักเหนื่อย <laughs> ตาแป๋วเลยตาแป๋วเลยฮะ ให้แม่หนุนนะให้แม่หนุนพักเหนื่อยนะให้แม่หนุน อืม เป็นเด็กดี เราจะซื้อหนมให้นะรู้เปล่าหนมหมดยังนะ หนมหมดยังนะ อืม โอ้พิมพ์พิมพ์พิมพ์ อืมมาเดี๋ยวแม่ไปเก็บของกันเนาะเดี๋ยวข้าวให้ยายขามกินก่อน ยายขามกินผลไม้ตั้งแต่เช้า โคก็ไปนอนก่อนแม่เอาหนมให้นะจุ๊บจุ๊บไปไปเข้าจงลูกเข้าจง ครับยูเข้าเข้าจงแล้วไงจุ๊บด้วยอืม อ่ะอืม โอเคอืม อืม อ่า มาปิดจงก่อนเออดูยายขามมั่ง ยายขาม นี่ยายขามกินอะไรอ๋อมีจ้วยอยู่อ่ะ ยายเอาอะไรให้กินมีจ้วยอ่ะอะยายขาม อืม ดูบ้านบ้านสกปรกแล้วเดี๋ยวแม่เอาบ้านไปขัดก่อน อืม อ่ะเดี๋ยวเอาเอาอะไรดีเอาแตงแล้วกันนะอืม